สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้เราก็พามากินอะไร
ตำอีกแล้วพี่น้องกินตำบักตะเอ้ยกินตำกุ้งให้มาเว้น
กินตำปะตะ
แต่ปะหิวเข่า
ข้าวเหนียว
หนึ่งพันห้า
อุ้ยบ่ายโมงยังไม่ได้กินข้าว
ถ้าได้กินข้าวเที่ยงอยู่ค่ะแต่เห็ดขนาดเห็ดซอยกันนี่แหละ
มา
คุยข้าวยังไง
ตัดเล็บแล้วไม่ต้องใส่ถุงมือแล้ว
ยุ้มรถ
ครับ วันนี้มา
มาแพ็คคู่
แนว
บอกว่าปลาคาไหม
ปกติแยกวง
มาแพ็คคู่
กินไผ่กินมัน
เขากล่องไม่ได้แล้วหนาใหญ่น้ำกัน
แซ่บเนาะ
ผักกับบ้านๆเนี่ยพี่น้องเนี่ยผักบุ้งแก้ว กินลำหุ้งต้องแย่งกันกินนะ ผักบุ้งแก้วอ่อนๆนะ หวาน
อืม
ไอ้ตังมอง อันนี้ก็ทอดเพิ่งแล้ว
อืม
นี่เหรอก็ใส่ใจยาวเหรอ
กรอบจนหมามอง
กูว่ามองแต่สัตว์ที่เป็นหมา
มันอย่างก็
ฉันไม่มองหรอกนะเดี๋ยวฉันเป็นหมา
อืม ปากแดงไหม
ชมพู
เดี๋ยวเขาบอกมาก
ไป
เขาบอกว่า มักเบิง คนปากบ่แดง
ปากแดงหรือปากแดง
ปากบ่แดง FC ก็มีทุกรูปแบบ
อืม
บางคนเนาะ จ้าว่าโกรธผู้ใดมาแล้วก็มาเม่น <laughs> เม่นคือจังโกรธเท่าเลยอ่ะ
อะไรนะเม้นโหดมันโกรธใครมาวะ
อืม
อืม
ผักอะไรดี เมื่อก่อน คิดว่ามันกินดิบไม่ได้
แล้วก็กินไม่เป็นนะเมื่อก่อน
เห็นอยู่บ้านยิงรถเขากินกัน
ติดใจ
มันก็อร่อยแต่บางเจ้ามันก็จะขมเนาะน้ำไม่ถึง ถ้าน้ำถึงมันจะไม่ขมนะคะทุกคนค่ะขึ้นเลย รู้สึกขนลุก พูดขา
บอกอ๋อบอกมันคนลุกแบบ
ปกติเราจะเป็นสาย hardcore
ไก่บ้านตาย
ข้าวเหนียวร้อนๆ
ว้า
ส้มตำเผ็ด
บอกพี่กระเพชร
ๆมีแต่คำว่า
กินน้ำแบบ เผ็ดกระสูตาย เพราะมันแซ่บ
มา กินส้มตำมันต้องชวดลวดนะ
บ่สะดวกจะกินว่าท่านเขาจ้ะ ไม่หยิบทีละตอน สิแปะยังสิจ้ะ
มันมีอยู่จริงเหรอคนแบบเนี้ย
ไม่หรอก เขาว่าเธอกินแบบคุณหญิงสุดๆแล้วเธอยังบ่
เมื่อก่อนเพชรก็ไม่ได้กินแบบนี้นะ
คุณหญิง
มันเป็นการแสดงนะทุกคนนะ
มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงหรอ
มันคือการแสดง
เผ็ด กินบ่เป็นนะแซ่บพี่น้องว่าอยากน้าอยู่
มันก็มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบ บางคนเขาแบบ ก็กินสวดหนวดแทะ
บางคนว่ากินเป็นแซ่บแท้จริง กินบนนี้อุ้มน้องไปเรียนวัด
เธอจนปวดสมอง ขมับ
ว่าเป็นหื้อหื้อบักคนเล่นป่ะ เดี๋ยวลงไปนั่ง
แซ่บเด้อ
ตอนแรกว่าบ่หิวข้าวเด้อ เขาเจอว่าหิวข้าวนี่ด่าเขาเสีย หิวอะไรกันนักกันหนาหิวตลอด24 ชั่วโมงเลยล่ะ
ก็กรอบแพะ
ถ้ากินผักไงคือกรอบดีแหละ
บุ้ง ผักบุ้ง
กินผักบุ้งกับตำบักหุ่งก็กินแบบบานๆเลยเนาะ ลูกเกินน้ำลายเกินมอง ให้แล้วก็ไม่กิน กรอบอยู่ได้จังกินน้ำลายตาม เนาะ เห็นบ่ ใส่เบิดได้สิบ่อิ่ม
ฮะ
เผ็ด โอ้ยกึ่งกึก
ไก่จืดไปหน่อยเนาะ กินกับตำบักหุ่งก็เข้ากันอยู่ ห้าม โอ้ยแก
เอาเผ็ดตั้งแต่พี่น้องเขาอยากโดนน้ำว่าเขาเผ็ดแห้ง ไปจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตำบักหุ่งกับไก่ทอดแซ่บๆต่อจ้าสำหรับมื้อนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย แย่งกันได้ปะเนี่ย